แดดฮ้อนบ่เจ๊ หือ ป๊าด กล้องงามเด้อ ถ่ายหน้าขาวเปิ้นๆ พุ่นเด้เนี่ย
หาผู้บ่าวมาเฮ็ดเวียกซ่อยคนนะ
หือ เอาคนเดียวมันบ่นั่นตั๊ว
เอามาหลายๆ คน
ต้องเอาหลายๆ
สวัสดีครับ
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 เอฟซีเจ๊ปูเสียเบิด
ผู้ใดใส่แรงงานเจ๊ใหญ่แท้นั่นแหม ฮะ
เอฟซีเสียเบิดเลย
เป็นหยัง
เอ้า เอฟซีผมเสียเบิดเนาะ <laughs> มาไส มาแต่บ้านเลยบ่
มาแต่บ้าน น้องบักแสซิตี้ครับ เอาแล้วครับพี่น้อง เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มฤดูของการผลิตครับ พากันตัดเติงเนี่ย ตัดเติงก่อน
ของเบียดเบียด
ยังว่าแล้ว
ตัดมา 4-5 มื้อไง
โอ้ โซนนี้อ้อยงามเว้ย โซนนี้อ้อยงามเนาะ ดินทรายแต่ว่าอ้อยคืองามแท้ นี่ไหม เป็นดินทรายแต่ว่าหังอ้อยงามเด้ เริ่มต้นฤดูของการปลูกอ้อยแล้วครับพี่น้อง เดือนตุลาครับ นี่แหละอ้อยตุลา ตุลาแท้ อ้อยตุลาแท้ครับ คือสิเบิดแล้วล่ะฝนน่ะ มันลักไถไว้แต่ยามใดคือยังได้ปลูกเร็วแท้
เอาไปแค่ดอกรุ่นนี่ แค่นี้อาชีพเนาะ ใส่กันเป็นสิบลำก็มาแค่นเนาะ
โอ้ เคียงปลูก เคียงปลูกใหม่ทั้งสองตัวเลยบ่เนี่ย
อันนี้ตัวไม่ครับ
ฮะ
อันนี้ตัวไม่ เออขั้นบุญขั้นบุญตัวไม่ วันนี้ก็ตัวไม่กัน
มันคือซ้ำๆกันอยู่นั่นครับ
ได้
คันนี้
ทานนี่แหละ
คันนี้ผู้บ่าวเสียบครับคันนี้
มารุ่นโห่นี่ไปถึงเลยดิ
คันนี้มีแต่ผู้บ่าวเสียบ คันนี้มีแต่ผู้สาวเสียบ
อันนั้นน้อยนี่
ฮะ
อันนั้นนอนล่างนอนนี่
นอใหญ่เห็นปะ
เออเออนี่ลำนี่
โอ้ยแม่นบ่โอ้ยมันล่ำตอนนี้ก้อยนี่วะ
นั่นนี่แหละ
เออ ฤดูของการปลูกอ้อยครับพี่น้อง เริ่มแล้ว ลมหนาวปลายเดือนตุลา คือเพลงเพิ่นว่าล่ะครับ ช่วงนี้ก็ ช่วงตุลานี่ครับ เป็นช่วงที่ขายน้ำมันดีที่สุดเลยครับ โอ้ ซื้อนี่มาใส่ตัวนี้ไหม อิหยังคือหมุนวะ เพราะว่ามันสิดักไอ้อากาศได้ว่าซั่น เขาว่ามันดักฝุ่นได้ว่าซั่นตัวนี้ไอ้ตัวหมุนเนี่ย แต่ว่าผมมองว่า มันก็อาจสิได้อยู่ส่วนหนึ่งครับพี่น้อง เพราะว่าเวลามันดูด ดูดปุ๊บ อันนี้มันสิหมุน หมุนแล้วอากาศที่มันสิเข้าไปในหั้นนะครับ ที่มันสิเข้าไปหม้องมันสิใช้จริงคืออยู่แกนในนะครับ พอมันดูดเข้ามาแล้วปุ๊บ อันนี้สิตีอากาศที่เป็น โอ้ย ผมก็ว่ามันบ่นั่นหรอกครับ อาจสิได้อยู่ก็ได้นิดนึงอะ ได้นิดนึงครับ มันบ่เข้าไปนี่มันสิไปไส มันดูดเข้าไปแล้ว แต่ว่าผู้ลางคนเขาว่า มันเข้าไปแล้วมันปั่นออกพี้ครับ มันดูด มันปั่นออกไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวคีบปีกน้อยๆมันนี่ครับอยู่ด้านนอก มันสิตบฝุ่นออกข้างนอกครับ แต่ว่ามันแยกบ่ได้ดอกว่าไอ้อากาศตัวใดเป็นฝุ่นตัวใดเป็นนั่นไอ้นั่น มันแยกบ่ได้ ขนาดใส่กรอง ดักฝุ่นแท้ๆมันยังเข้าได้เนาะพี่น้องเนาะ กำลังเริ่มปลูกครับผม เครื่องปลูกซุมื้อนี้เฮ็ดเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับผมพัฒนาไปเรื่อยๆ เอาเครื่องปลูกใส่หยังมา ตัวหนึ่ง
คันหนึ่ง
คันหนึ่งลากอันนี้
คันหนึ่งมาก่อนมาซะมือแรกคุณ
เอ้
วันนี้คันนี้มายืมของนสบุญผูกเอา
โอ้ ไอ้เครื่องปลูกเนี่ย ยืมเพิ่น
นั่นของเสียจอน
เด้
ของห้องตัวไม่ตัวนั้นแหละที่ว่าไม่
แค่นี้ใช่ไหมจอนบอก
นั่น
วาย
มันจักบาทแล้วซุมื้อนี้เครื่องปลูก
80,000 กว่า
ฮะ
80,000
อ๋อราคาเก่าอยู่แต่ ไปอย่างเดียวโชเฟอร์ย้านบ่แล้ว
ตัดก้อนเราส่งไหนนะ
ฮะ
ตัดก้อนเราส่งไหนนะวะ
ไปยัง ไปเบิ่งเอารถวะ
เอาไป ทำกันนะ
นี่ครับสปริงตัวนี้มีหน้าที่กด ให้ล้อ แต่ว่าแต่ก่อนนี่บ่มีครับบ่มีสปริงตัวนี้ มีแต่เพลาโดดๆเลยเดียวๆ ต่อตรง นี่เวลาเราเลี้ยง เวลาเราเลี้ยงยกขึ้นนะครับเวลามันติดหนักจั่งซี้ไอ้นี่ก็ขึ้นนำล้อกลิ้งนี่ก็ขึ้นนำ ก็เลยเฮ็ดให้มันจิกดินบ่อยู่ครับ ก็เลยบ่ค่อยตัดแต่ก่อนนี่แต่ว่าแบบนี้นี่ มันสิตัดตลอดครับบ่ว่าสิเลี้ยง บ่ว่าพื้นผิว ของ ไอ้นี่สิเป็นแบบใดก็ตามนะครับมันก็สิตัด คือเก่า อ้อยลง บ่มีแขนวะเนี่ย แขนเป็นบ่รุ่นนี่ ปุ๋ยลงพอดีครับ ก็ถือว่าโอเคครับ เครื่องปลูกรุ่นนี้ อ้อยจะอยู่ประมาณนี้ครับ อ้อยจะอยู่ประมาณนี้ ปลูกจั่งใดแล้วเนี่ย ปลูกแนวใดแล้วนี่ คือปลูกจั่งซั้น พวกปลูกคนละค่อย โอ้ สารพัดแต่สิคิดค้นไปตั่วนี่ ก็บ่เป็นหยังนะครับ แต่ว่ามัน คือเติมเร็วแท้ เบิดแล้วบ่